นี่นี่ขาแข็งปึ๊กเลยพี่หนู
อือฮึ
ขาแข็งมากเลยค่ะ
ดึงเลย ดึงเลย
เก็บเลยนะ
เออโอ้โห
อุ้ยดอกใหญ่ค่ะ
เจ้าคุณเอ้ย
ว้าวพี่หนู
แบ่งกันคนละครึ่ง
ได้ได้ได้อุ้ย
เจอพร้อมกันตะโกนเสียงดังมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ดูท้องหน่อย ให้พี่ดูท้องหน่อย
ท้องขาวจั๊วะเลย
โอ้สุดยอด สุดยอด
หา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 เห็ดผึ้งหวาน
อุ้ยไก่
มีเห็ดผึ้งหวานแล้ว หาค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ดีใจมากเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน เข้าป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาหาเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เพิ่งมาถึงป่าค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าบรรยากาศป่าเป็นแบบไหนค่ะ ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นเป็นถนนค่ะ เมื่อกี้พวกแกเดินขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเดินขึ้นมานี่ค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ แดดส่องค่ะ แต่ไม่รู้จะเจอเห็ดไหม ต้องเจอสิ ต้องเจอ ไปค่ะ หาเห็ดด้วยกันค่ะ ป่าสวยนี่ค่ะวันนี้ อากาศดีป่า อันนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ป่าสวย ไปค่ะ ไปค่ะ หาเห็ดกันค่ะ นี่เจอแล้วค่ะ อุ้ยหลุด เจอแล้วค่ะ โอ้ย เดินข้ามมาแป๊บนึงเจอค่ะ แต่ว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ กลุ่มเล็กๆ นี่ค่ะ น้อยๆก็เอาค่ะ <laughs> เห็ดหน้าแล้ง นี่ค่ะ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอค่ะ มาออกอยู่ดอกเดียวค่ะตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ ป่าแห้งมากเลยค่ะ ป่าแห้งมาก นี่ค่ะ โอ้ย ดอกเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กมากเลยค่ะ เห็ดไม่โตเลยค่ะ <laughs> ป่าแห้งเห็ดไม่โตค่ะ นี่ เจอดอกใหญ่แล้วค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่ง เนี่ย เจอกลุ่มน้อยๆอยู่กลุ่มนึง นี่ค่ะ มากับพี่นุค่ะ 5 ดอกพี่ นี่ค่ะ 5-6 ดอกค่ะ มี ดอกสวยๆเลยค่ะกำลังบานค่ะ นี่ค่ะ เจออีกกลุ่มนึงค่ะ เจอกลุ่มใหญ่เลยค่ะอันนี้ อุ้ยดอกสวยๆค่ะ อึ๊บ อึ๊บ แดดส่องมองไม่ค่อยเห็นค่ะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้มีอีกค่ะ ได้ไล่ดอกเลยค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ กลุ่มใหญ่มาก นี่ค่ะ แดดส่องมองยากฮิตค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะตรงนี้ ค่ะ นี่ค่ะ เจออีกดอกนึงค่ะ อุ้ยดอกนี้เหี่ยวแห้งไปแล้วค่ะ ฝนไม่ตก แค่เที่ยวเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ยังเอาได้ค่ะ ค่าแข้งค่ะนี่ นี่
นั่งลงถึงเจออีกแล้วดอก
<laughs> เจอดอกอ่อน
ๆนั่งลงถึงเจอจริงๆไก่นี่
ๆค่ะ
มาเห็นอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ
มีอีกเปล่านี่เหยียบแล้ว เหยียบไปแล้วนะรอบนึงอ่ะ จะได้เยอะอยู่
อือ
เนี่ยพี่ก็เจออีกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม นี่ค่ะ หมุดตายยาเฉยเลยค่ะ
จริงในกอบลูเบอรี่นี่ดูดินี่แต่กอบลูเบอรี่แล้วนาง
นี่ค่ะ โอ้ย
ทำไมเป็นคนไม่ดีแบบนี้
เก็บยากเนาะพี่เนาะ อยู่ใต้อันนี้ นี่ค่ะ ขามันสวยมากแต่ว่านี่ค่ะ นี่ โอ้ย ดอกเล็กๆค่ะ นี่มาดูที่พี่หนูเหยียบนี่
ไม่ดูหรอกช้ำใจ
อือฮึ นี่ค่ะ เจออีกกลุ่มนึงค่ะ 3 ดอก นี่เพื่อนๆจ๋า เจอกลุ่มใหญ่ดอกใหญ่แล้วค่ะ เก็บตั้งกลุ่มเลยค่ะ นี่ ขาอวบๆใหญ่ๆค่ะ มีอีกไหม มีอีกไหม ดอกน้อยๆ เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นแถวเลยค่ะตรงนี้ นี่หนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่ม นู่นค่ะ ขึ้นเป็นแถวเลยค่ะตรงนี้ เก็บ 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 นี่ค่ะ นี่สามดอกนี้ สวยสวย เห็ดสวยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเป็นแถวเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ยังพอมีเห็ดให้เก็บอยู่ค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ อันนี้ค่ะ มีอีกไหม มีอีกไหม <laughs> ขึ้นเป็นแถวเลยค่ะ เข้าแถวกันขึ้นเลย นี่ค่ะ <laughs> เสียงพี่หนู มากับพี่หนูสองคนค่ะวันนี้ นี่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ อันนี้มี เหมือนกับคนเหยียบเลยค่ะ นู่นค่ะ แบนแต๊ๆเลยค่ะ ค่ะ รอยคนเดินเหยียบค่ะนี่ เอาสองดอกพอค่ะ อันนี้ไว้ปีหน้า <laughs> สองดอก อุ้ย ขาอ้วนๆ <laughs> นี่ค่ะ สามสี่ดอกค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เจออีกกลุ่มนึงค่ะ มือใหญ่กว่า ใช่ไหม อือฮะ นี่ค่ะ อีก
หาไปเลย
3-4 ดอก ใช่ไหมพี่หนู
หาไปเลย
นี่ค่ะ
พี่ก็ใช่ว่าตาดี
ดอกมันสวยดีตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เรียกมาเข้าตะกร้าสิ
ดอกไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่ก็ ดูไอ้ที่ดอกมันใหญ่น่ะก็ค่อยเก็บเอา
ดอกใหญ่เพื่อนเอาหมดแล้ว
พี่ว่าจะประมาณตรงนี้แหละถ้าข้างบนวันนั้นพี่ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ไง กับพี่ตาลพี่เจอดอกใหญ่
หืม
นี่
นี่ค่ะ เจออีก3 ดอกสวยๆค่ะ
รอยเขาเก็บเห็ดรอยเก็บน่าเกลียดมาก
ทำไมอ่ะ
ถลกมอสหรือมอสกันโอ้
นี่ค่ะ
อย่าออกมา ไม่ได้ปลูกไว้ด้วยสู
ขาใหญ่ดีแต่ว่า
นี่รอยเขาเก็บอยู่นี่ ไก่หายยังแถวนี้ นี่รอยเขา
อีก2 ดอกค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ หาไปหาไป เจอแล้วเจอแล้ว นี่ค่ะ อีก2 ดอกค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม ขาใหญ่ๆสวยๆค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ